รวบผู้ต้องหาแก๊งเงินกู้ปลอม อ้างให้โอนเงินค่าประกันวงเงิน ก่อนถึงจะอนุมัติเงินกู้ สุดท้ายเชิดเงินหนี กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปราม เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ร่วมกันจับกุมนางสง่าอายุ 40 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคม ในความผิดฐาน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนหรือผู้อื่น จับกุมได้ที่ในซอยหมู่บ้านย่านพระราม 3 แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ซึ่งก่อนหน้านี้กองบังคับการปราบปรามได้จับกุมนางเหมียว ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเครือข่ายแก๊งหลอกปล่อยเงินกู้ออนไลน์ หลังผู้เสียหายจำนวนมากในหลายจังหวัด เข้ามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรณีถูกหลอกให้กู้เงินผ่านแอปพลิเคชันและโซเชียลมีเดีย โดยคนร้ายแอบอ้างเป็นบริษัทปล่อยสินเชื่อชื่อดัง เสนอวงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ผู้เสียหายรายหนึ่งเล่าว่า หลังจากสมัครขอกู้ผ่านลิงก์ที่ส่งมาในแชทไลน์ว่าต้องโอนเงินค่าประกันวงเงินก่อนถึงจะอนุมัติเงินกู้ให้ เหยื่อเกิดความหลงเชื่อ จึงโอนเงินไปหลายครั้ง สุดท้ายไม่ได้กู้ และติดต่อไม่ได้อีกเลย จากการสืบสวนพบว่ามีผู้ร่วมขบวนการอย่างน้อย 13 ราย และยังคาดว่ามีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายรายที่อยู่ระหว่างการติดตามตัว พร้อมเร่งติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไป